ช่อง3 Dance Cover ไปที่ข่าวช่อง3นี้ก่อนเลยค่ะ
อ๋อโอเคนะนี่คุณเอกราชคุณพยายามทำลายการทำงานของผมทุกอย่างเลยไหมผมตอนนี้รวนมากมาแล้วฮะหลังจากที่เมื่อวานครับ World Premiere มิวสิกวิดีโอเซตแล้วตบครับ หลายคนก็เริ่มแกะท่าเต้นเซตแล้วตบตบตบกันแล้วทีเดียวล่าสุดช่อง3ของเราครับก็มีกิจกรรมพิเศษเชิญชวนบรรดานักเต้นขาแดนซ์ทั้งหลายสุดยอดนัก cover เนี่ยนะครับมาร่วมสนุกกับกิจกรรมเซตแล้วตบเชียร์สาวไทยครับโดยจะเปิดโอกาสให้คนที่สนใจมา cover เพลงนี้นะครับโพสต์ลงใน Instagram หรือใน Facebook จะมาเดี่ยวมาเป็นทีมก็ได้นะครับ ทีมไหนเซตได้แซบตบได้ซีดเนี่ยโดนใจทีมงานรับบัตรชมวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไฟนอล 2016 รอบชิงชนะเลิศแบบติดขอบสนามเลยผมบอกแบบนี้เลยนะฮะว่าบัตรเข้าชมวอลเลย์บอลตอนนี้มีค่ายิ่งกว่าทองครับขายหมดตั้งแต่ 5 นาทีแรกคาดว่านี่ต้องมีการขายต่อกันในเน็ตนี่ราคากันหลายเท่าเลยทีเดียว กติกาง่ายๆในการร่วมสนุกกิจกรรมนี้นะครับโพสต์คลิปวิดีโอเต้น cover เพลงเซตแล้วตบลง Instagram หรือ Facebook ความยาว 30-60 วินาทีนะฮะ 2 ก็คือติด hashtag WGPCH3 นะครับเลข3แหละนะครับแล้วก็ระบุชื่อนามสกุลไว้ใต้ภาพ พร้อมกับข้อความให้กำลังใจนักวอลเลย์บอลหญิงนะครับและที่สำคัญอย่าลืมตั้งค่าเป็น Public นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ตั้ง Public นะฮะก็จะดูได้แต่หมู่คณะคุณนะฮะและกรรมการจะมองไม่เห็นนะครับเริ่มส่งได้ตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนครับทีมงานจะคัดผู้โชคดี 5 รางวัลรางวัลละ 2 ใบครับเพื่อเข้าชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศครับโอ้โหบอกเลยรางวัลนี้ล้ำค่ามากนะครับ
ของทีมเราเมื่อวานนี้ส่งลงแข่งได้ไหมคะทีมเราค่ะนาเน็ก
โอ้ไม่ได้ทีมเราถือว่าเป็นทีม official ฮะ
ค่ะ
ทีมเราเป็นสารตั้งต้นโดยต้องเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่จะเข้ามา cover นะฮะคุณจะมาเล่นกันเองแข่งกันเองจะบ้าเหรอฮะ อ๋อคุณเอกราชสั่งให้คุณพูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ จะส่งคุณตาเข้าประกวดค่ะคุณตาพี่ภูอ่ะ
โอ้ ฮะ
เมื่อวานถ่ายคลิปคุณตาไง
เดี๋ยวพี่หนุ่ยด้วย
โอ้โหคุณตานี่อยู่ภาคข่าวซีเรียสนะฮะมาเต้นเมื่อกี้นี่ถือว่าเสียบุคลิกไม่น่าแต่ก็เห็นความน่ารักของเขานะฮะ
แล้วก็พี่หนุ่ยยังไม่ได้เต้น พี่หนุ่ย
โอ้ย
นี่ค่ะพี่หนุ่ย
คุณเอกราชคุณอย่าเต้นเดินได้ก็บุญแล้วฮะ
ดูลีลา
อย่าไป
ขอกระเทียมดำยัดปากชิ้นนึงได้ไหมเนี่ย
<laughs> 9:09 ช่วงหน้าบอกได้เลยครับว่าศิลปินแห่งชาติระดับสุดยอดเลยอาชริน นันทนาครอยู่กับเราครับกับคอนเสิร์ตครั้งสำคัญที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดสักครู่เดียวครับ